ที่เป็นปฏิปักษ์ปกครองในระบอบประชาธิปไตยทั้งสิ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมเรียนแล้วว่าผมรับราชการมาเนี่ยเรื่องความมั่นคงแห่งชาตินั้น ผมทำมาตลอด และความมั่นคงแห่งชาติที่สำคัญที่สุดนั้น ก็คือความมั่นคงแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่มียุคใดสมัยใด ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ จะถูกจาบจ้วงจะถูกละเมิด มากมายเท่าที่ หกปีที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้น เมื่อคุณทักษิณอยู่หกปี ผลิตผลออกมาเป็นอย่างนี้ ถึงแม้ตัวจะหนีไปแล้วแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ยังตกค้างอยู่ แล้วหลังจากนั้นมา จะเป็นพรรคพลังประชาชนก็ดี จะมีนายกสมัครนายกสมชาย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวแทนของทักษิณทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น เขาก็ไม่ได้จัดการอะไร พอถัดจากนายกสมชายมา ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จนกระทั่งถึงขณะนี้สองปีเศษ ที่มาเป็นรัฐบาลที่ผู้คนคาดหวังกันว่า รัฐบาลที่มี คนรูปหล่อเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆของบ้านเมืองที่ตกค้างมาจากศีลนั้นให้มันดีขึ้น ผู้คนหวังอย่างนั้น แต่สองปีเศษที่ผ่านมา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่ทำอะไรเลย การเติบโต ของคนในระบบ การเติบโต ของพวกเสื้อแดง การละเมิด จาบจ้วงสถาบันสูงสุดมีมากมายก่ายกองถึงขั้นว่าตั้ง หมู่บ้านแดงขึ้น หลายหมู่บ้านหลายจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นี่คือสภาพที่รัฐบาลของ นายอภิสิทธิ์นั้นไม่ได้ทำอะไรเลยความเติบใหญ่มันถึงเกิดขึ้น ผมถึงบอกว่า สิบปีที่ผ่านมานี่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พันห้าร้อยห้าสิบสี่ บ้านเมืองมีแต่ทรุดลง วิกฤตลง ไม่มีอะไรดีขึ้น ผมก็พูดตามความเป็นจริง ผมก็เคยช่วยงานพรรคประชาธิปัตย์ มีนักการเมืองดีๆหลายคน แต่เขาก็บาดหน้าที่สำคัญที่จะให้ต้องทำอะไรให้มันเป็นโลเป็นพาย มีแต่พวกที่ เห็นหน้าๆกันอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ย ที่ผมสรุปมาตอนต้นเพื่อจะชี้ให้เห็นว่า สภาพของบ้านเมืองเนี่ย มันยังไม่ได้มีอะไรแก้ไขให้มันดีขึ้น มองไปทางไหนก็วิกฤตทางนั้น จนกระทั่ง ยุบสภา หนีพูดง่ายๆนะฮะ หวังว่า จะได้รับการเรียกกลับเข้ามาใหม่ พี่น้องที่รัก ที่เคารพครับ ถ้าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้มันคงไม่ใช่หยาบคายอะไรหรอก สิบปีมานี่ เราได้ยินคำว่า เสือสิงห์กระทิงแรด เป็นสัตว์ที่ดุร้ายมีเขี้ยวเล็บมีพละกำลัง ที่จะจัดการกับเหยื่อ หรือเพื่อ บรรลุความต้องการของมันนั้น สัตว์เหล่านี้ทำได้ทั้งเสือสิงห์กระทิงแรดนะฮะ แต่ในขณะนี้เนี่ย มันไม่ได้มีสัตว์เฉพาะเสือสิงห์กระทิงแรด มันมี ตั้งแต่ เสือสิงห์กระทิงแรด ปูปลิง เสือสิงห์แรด ปูปลิงลิงเหี้ยเพลี้ยตะ ยังไม่หมดนะครับ เสือสิงห์กระทิงแรด ปูปลิงลิงเหี้ยเพลี้ยหมาอีกาปลาไหล ไม่ใช่เรื่องหยาบคายอ่ะ เพราะมันเป็นคำเปรียบเทียบ ในทางการเมืองของนักการเมืองที่ ประพฤติปฏิบัติตนไม่เหมาะสม เพราะเขาเรียกกันเสือสิงห์กระทิงแรดมาตั้งแต่ต้น แต่ผมเห็นแล้วผมว่า เสือสิงห์กระทิงแรดเนี่ย เป็นตัวยืนเท่านั้นตอนนี้มีสัตว์หลายประเภทออกมาอย่างที่ผมเรียนให้ฟังเมื่อกี้นี้ แล้วการต่อสู้ทางการเมืองการแข่งขันกันทางการเมืองในขณะนี้ หาเสียงเลือกตั้งกัน ถ้าใครตามแล้ว ผมจะรู้สึกว่า ล้วนแล้วแต่เป็น คำ หลอกลวงทั้งทั้งสิ้นเพื่อให้คนเชื่อตามนะครับ บางที ไม่ได้หาเสียง แต่ไปยืนด่าคนอื่นเขา ร้องห่มร้องไห้ถอดเป็นตาเทศตา ไปร้องไห้ทำไมครับ สะอึกสะอื้น แล้วก็บอกว่า เมื่อ คืนนอนไม่หลับก็ทุกข์ทรมานร้องไห้ ผมอยากจะถามว่า ก็ตอนคุณมีอำนาจยังมีอำนาจอยู่นะคุณทำอะไรบ้างในการที่จะระงับ คนที่ร้องไห้ มีความเศร้าโศก ไม่ใช่พวกคุณแต่เป็นพวกที่ถูกเผาบ้านเผาเมือง เจ้าของร้าน ที่ทำมาหากิน ในย่านราชประสงค์ เขาจะต้อง เป็นคนนอนไม่หลับแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ไม่ใช่คุณมาร้องไห้ใครเขาดู ในขณะที่เขาเดือดร้อน คุณไปนอนร้องไห้อยู่ในรูที่ไหนอ่ะ วันนี้ไม่หยาบนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้เครียด แอบไปนอนอยู่ในค่ายทหาร แล้วอย่างนี้คุณมาร้องไห้สะอึกสะอื้นให้คนเดือดร้อนเขาฟังทำไมนะครับ แล้วก็บอก ขอให้เลือกกลับเข้ามาทำงานอีกสี่ปีจะถอนพิษทักษิณ ถ้าหากว่า จะเชื่อไม่เชื่อก็ตาม ผมอยากฝากข้อคิดไปนิดเดียว ว่าขอเวลาอีกสี่ปีจะถอนพิษทักษิณ แต่เวลาสองปีเศษที่ผ่านมาที่มีอำนาจอยู่เนี่ย ถอดยศยังไม่ได้เลย ตำรวจเขาเสนอขึ้นไปแล้ว ฝ่ายการเมืองที่ควบคุมกำกับตำรวจอยู่ ไม่ยอม อย่างนี้เลยจะขอเวลาถอนพิษ ถอดยศให้ดู นี่ก็พูด ให้ฟังว่า ไอ้การหาเสียงในช่วงของการเลือกตั้งมันก็เป็นอย่างนี้แหละ กล่าวหาให้ร้ายซึ่งกันและกัน แล้วการหาเสียง นี้ ต่อสู้กันคราวนี้ พรรคการเมืองลงสมัครทั้งหมดเนี่ย ผมดูดูตามป้ายตามถนน ไม่ต่ำกว่าสี่สิบพรรค ไม่ต่ำกว่าสี่สิบพรรค ขอโทษนะครับ พูดแล้ว พูดแล้วมันจะร้องไห้ <coughs> พรรคการเมืองสี่สิบพรรคนี่ รณรงค์แข่งขันต่อสู้กันในการหาเสียงเลือกตั้ง <coughs> แต่จริงๆแล้ว มันมีอยู่สองพรรคเท่านั้น ที่ขับเคี่ยวกันอยู่ พรรคหนึ่งคือพรรคที่ ใช้คำพูดว่า แก้แค้นแต่จะแก้ไข อีกพรรคหนึ่ง คือพวกไม่ทำอะไรดีแต่พูด เพราะฉะนั้น พรรคไม่แก้แก้ไข กำลังต่อสู้อยู่กับพรรคไม่ทำอะไรดีแต่พูดนะครับ ในขณะนี้นะครับ แล้วก็เที่ยวตลอดไปตามที่ต่างๆ หรือพรรคที่ไม่ทำอะไรดีแต่พูด ครวญว่าไปที่ไหนก็ถูกพวกเสื้อแดงโปดปั่นป่วน ยกป้ายชูยกอะไรต่างๆไปพูดทำไม คุณมีโอกาสทำอยู่ตั้งสองปีเศษคุณไม่เคยจัดการปัญหานี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ในการแข่งขันการคราวนี้ ก็มีอยู่สองพวกนี้แหละครับ นะครับ ส่วนพรรคอื่นๆก็เป็นพรรคประดับ ลาเลยเลย ไหนว่าจะให้ผมพูดสามชั่วโมง ก็ขอต่ออีกสักหน่อยนะครับ ลืมไปแล้วพูดถึงไหน การต่อสู้กันสองพรรคนี่ พรรคอื่นๆก็เป็นพรรคประดับเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ถ้ามีตั้ง มันก็สู้กันอยู่สองพรรคเนี่ย ผมใช้คำว่าถ้ามีการเลือกตั้ง ทั้งๆที่เหลืออีกไม่กี่วันนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะฮะ เอาละ สมมุติว่า มีการเลือกตั้ง มันก็มีคนเหล่านี้ เสือสิงห์กระทิง ปูปลิงลิงเหี้ยเพลี้ยหมา อีกาปลาไหล แล้วเราจะไปเลือกใคร เพราะฉะนั้นเดี๋ยว นะฮะ ผมจะเล่า